สภาพพื้นที่โดยรวมของภาคเหนือ แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆได้แก่ ภาคเหนือตอนบน เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นภูเขาพื้นที่สูงและที่ราบลุ่มเชิงเขา แล้วค่อยๆลาดลงสู่ภาคเหนือตอนล่างเป็นที่ราบลุ่มครอบคลุม สิบเจ็ด จังหวัด ภาคเหนือนั้นมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ล้านไร่หรือประมาณหนึ่งในสามของพื้นที่ประเทศไทย มีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ สี่สิบแปด ล้านไร่ พื้นที่ถือครองทางการเกษตรประมาณ สามสิบ ล้านไร่ และอื่นๆอีกประมาณ ยี่สิบแปด ล้านไร่ ภาคเหนือเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญสี่สายด้วยกันได้แก่แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน ซึ่งจะไหลรวมกันที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ เขื่อนที่สำคัญซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของการเพาะปลูกได้แก่ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก เขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปาง และเขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ ภาคเหนือมีสามฤดู คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว แต่ในช่วงฤดูหนาวจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าภาคอื่นๆ อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปี ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนทั้งปีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ฤดูการเพาะปลูกจะเริ่มในฤดูฝน โดยเฉพาะพื้นที่อาศัยน้ำฝนและพื้นที่สูง สำหรับพื้นที่ที่มีชลประทานสามารถเพาะปลูกได้ตลอดปี สภาพพื้นที่และภูมิอากาศของภาคเหนือเหมาะสำหรับการปลูกพืชได้หลากหลาย โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือนั้น เราได้จัดกลุ่มจังหวัดเพื่อการพัฒนาออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มล้านนา ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน รวม แปด จังหวัด โดยเน้นยุทธศาสตร์การพัฒนาในด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และแหล่งผลิตไม้ผล ไม้ดอกและไม้ประดับเพื่อส่งออก สอง กลุ่มภาคเหนือตอนล่างกลุ่มที่หนึ่ง ประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก รวม ห้า จังหวัด ซึ่งจะเน้นยุทธศาสตร์การพัฒนาในด้านการส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และการบริหารจัดการการตลาดกลางสินค้าเกษตรให้เป็นระบบ เพื่อพัฒนาไปสู่ศูนย์กลางบริการสี่แยกอินโดจีน สาม กลุ่มภาคเหนือตอนล่างกลุ่มที่สอง ประกอบด้วยจังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร อุทัยธานี รวมสี่จังหวัด สำหรับกลุ่มนี้จะเน้นยุทธศาสตร์การพัฒนาในด้านแหล่งผลิตข้าวเพื่อการส่งออกและเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรของท้องถิ่น ดังนั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือและการดำเนินงานตามนโยบาย กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มอบหมายให้สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหน่วยงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคให้มีภารกิจในการอำนวยการกำกับและสนับสนุนการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรของหน่วยงานในสังกัด ซึ่งประกอบด้วยสำนักงานเกษตรจังหวัดสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือและศูนย์ปฏิบัติการอีกจำนวนสิบสี่ศูนย์ สำหรับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หกจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้แก่ การศึกษาวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่ การฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรและวิชาการส่งเสริมการเกษตรแก่เจ้าหน้าที่ การฝึกอบรมอาชีพการเกษตรและบริการแก่เกษตรกร การเป็นศูนย์กลางวิชาการด้านการส่งเสริมการเกษตรวิสาหกิจชุมชนและสถาบันเกษตรกร การประสานวิชาการกับหน่วยงานวิชาการภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษา การศึกษาวางแผนและติดตามประเมินผลงานส่งเสริมการเกษตร การปฏิบัติงานร่วมหรือสนับสนุนหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง โครงสร้างสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป กลุ่มวิชาการและฝึกอบรม กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ศูนย์ปฏิบัติการต่างๆได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรด้านพืชสวน ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและน่าน ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรด้านผึ้งตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่และพิษณุโลก ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรด้านพันธุ์พืชเพาะเลี้ยงตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูนและพิษณุโลก ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรด้านจักรกลเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ศูนย์บริหารศัตรูพืชจังหวัดเชียงใหม่และพิษณุโลก ศูนย์ส่งเสริมการเกษตรที่สูงจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำพูน สำหรับนโยบายและโครงการที่สำคัญในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของเขตที่ หก ภาคเหนือนั้นได้แก่ การดำเนินงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร การดำเนินงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนเพื่อพัฒนาการบริหารและจัดการองค์กรสถาบันเกษตรกร โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งฟาร์มเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทางการเกษตรแบบครบวงจร โครงการเพิ่มศักยภาพการผลิตอาหารที่ปลอดภัย โครงการตามพระราชดำริ การส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนั้น เป้าหมายคือต้องขจัดปัญหาความยากจนของเกษตรกร เกษตรกรต้องพออยู่พอกิน มีกินมีใช้ และถ้าเหลือสามารถจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ธุรกิจเกษตรและการส่งออกได้ วิสัยทัศน์ในการทำงานของเราได้แก่ การเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาความรู้ และการบริการแก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการทางการเกษตรแก่เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ